อาเบดสปิริต เอาแม็กนัทออฟเลยฮะได้11จบคู่นี้ครับผมก็ปิด stream แล้วเปิดใหม่ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อใน2คู่บนนะ แบ่งเป็น2 part กันนะครับผม สบายสบาย Cannot be dispel ครับ ล้างไม่ได้ครับ เป็นการดูดที่แข็งแกร่ง ดูดทะลุ BKB อะ ไม่งั้นถ้าเอาล้างได้ออกแล้วก็อุ้ย first blood ครับผมสามารถตายฮะ จะบอกว่าถ้าเอาล้าง buff เลเซอร์เลเซอร์ไม่ต้องเล่นแล้วฮะ คือเลเซอร์เป็นตัวที่กระจอกงอกง่อยไปเลยครับ ทางด้านเอลเดอร์เดทัน เพราะเห็นอยู่แล้วว่าเรเซอร์ครับอยู่คนเดียวโดดๆนะก็โยกไปช่วย แอสโซเซเปิดไปหนึ่งทีครับ สตอมหลับลงไว้ใส่ด้วยดีวายฮะ มานาหมดหรือเปล่าเจอสตาร์สตอร์ของคริสปิดไปได้ สกอร์เป็น1-1ครับ ด้านล่างนี้วูคองมากับโพโยโย่ฮะสตอมหลับสวนกันไปครับยืนงงยืนหน่อยครับอยู่ในเนื้อโนของฝั่งวูคอง บิงมาในวันนี้จะกรีดปิดหรือเปล่าเว้ยอันติกรีดไปผมสามารถร่วมมาย้ำต่อครับอาร์ดิซี่ครับผมเข้ามาดู damage ครับสวนไปออริตายฮะ ดีวายครับผมแอโร่ยัดหลังไปต่อจังหวะนี้ฟาดฟาดต่ออีกรอบผมไพเปอร์สปริงเหยียบสวนมาผมสวนใส่หน้าของฟลายไปได้ฮะแลกกันไป 2-2 เพียนจัด ลงมาครับอีเทอร์ดึงไม่โดนฮะสตอมเหยียบไม่ทันด้วยฮะบอลไซฟาดลงไว้ก่อนครับซาซอมหยอดใส่โพโยโย่ โหวิ่งยาวๆโดนสไปพุ่งถอยออกโพโยโย่ตายครับรอกลับมาอีกรอบครับผมสำหรับอาเบดฮะ ยังไงดีครับดูดมานาใส่สกิลว่ากระชากผ่านไปฟลายสตอมหลับไม่ทันครับผมยีเลเวนจัดการฆ่าไปได้แล้วควีนอเพนฮะโซนไว้ก่อนครับ ฝั่งวอยสปิดก็ถอยครับอาเบดตีนั่นเคอเรียทิ้งไปฮะ ไพมอสปริงเหยียบลงไปฮะอัดหนักที่หน้าโดของ ไอสมองดูด damage มา โอยโยผมบาเดตไซฟาดหมอจริงกูนี่แทบจะไม่เหลือไพมอรอสวนไปครับ ลงต่อเนื่องครับไอซี่ฟาดย้ำต่อวูคองมาก็ค่ายลิงระเบิดไปฟรีส่วนดีวายก็ warp กลับไปได้ฮะ VG แล้วก็ EG ครับ เอเธอร์ดึงไม่โดนฮะสตอมหลับลงไว้แล้วติดเรนดอปแอโร่แบบเต็มข้อดิสเพลย์ครับอีเทอร์ดึงมาผิดเหลี่ยมนิดหนึ่งครับซาซอมปิดไปได้หรือเปล่าปิดไปได้ครับน่าจะเห็นแล้วด้วยครับกลางวัน แอสโซเซฟและอีเทอร์ดึงมาไม่โดนครับอาเบดแอสโซเซฟย้ำต่อสตอมหลับเกี่ยวไม่โดนอีกครั้งครับ จังหวะการดึงพลาดไปฮะ double damage ดีวายขึ้นไปต่อหรือเปล่าเว้ย อาร์พีจับรวบมาสกีมกระชากผ่านไปครับสกีมเพจย้ำต่ออันติกรีนปิดไปเลยแล้วกันครับอาเบดเรียบร้อยในคอมโบชุดเดียว
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ไอเทมมา เป็นนั่นกรุ๊ปโบฮะ ฝั่งด้านล่างจอ tower ไปแล้ว
Nature attend us.
เนเจอร์ทันดันนะผม อัดเกียร์ไปก็สปิเตอร์โผล่เข้ามาจังหวะนี้ครับผม PYW ครับเรียบร้อยหรือเปล่า ตายไปหนึ่งครับ แต่อยู่ใต้ tower tier 2เขากดเครื่องไว้มาดิช็อตกวาดรอบทิศกันไปคูไลท์ชโดไว้ก่อนอันติกรีนมาใส่แล้วอาร์ซีซีอาร์ซี BKB จะหมดเอาแล้วดู damage มาออรีออรีไม่รอดหมดส่วนสามไอ้ก็ตายโดนโพโยจัดการครับอาร์ซีวาร์ปกลับไปแล้วครับทางด้านโพโยไม่กล้าจะโผล่หรือเปล่าปาดเส้นต้นไม้และอีเทอร์ดึงลงมาแอโร่ไปคนละทิศคนละทางแต่สตาร์ซอมหยอดลงไม่ได้ระเบิดคาวูคอครับผม double kill นั่นคริสฮะ จังหวะยังเยี่ยมยอดอยู่วิ่งเข้าใส่ด้านดีวายผมว่าเซลเผาเข้าไปจังหวะนี้กดคับเก็ตคิวมาฮิวไม่ขึ้นครับผมเพราะว่าโดนเวเซลอยู่อีเทอร์ดึงขึงไปสตาร์ซอมหยอดลงดับเบิลสตาร์ฟอลเรียบร้อย triple kill ของคริส
Another put down.
ใส่โคนขึ้นไว้ครับผมอีเทอร์ดึงมา set up arrow ครับเอาซัมมอนเข้ามาบอกช่วยไม่ทันครับผมสตาร์ซอมดับเบิลสตาร์ฟอลปิดไปอีกหนึ่งฮะอีเลเว่นตายครับ อาร์สมาฟิลเปิดมาผมบาเดไซฟาดไปแล้ววูคองผมแต่ damage อยู่ไหนดีฮะตีใส่เล่นคลิปไปคลิปโดดออกจากวูคองก็ต่อเลเซอร์ไถเพลินๆนะเรียบร้อยก็โพโยโย่แอสโซเซปาดไปผมเซนเดนควีนครับหนีไปแล้วฮะ ฝั่งนี้เอิร์ธสปินเตอร์เปิดย้ำกันมาต่อครับสไปย้ำกันไปฟลายจัดการอีเลเว่นไปครับ ดีซิมเลนลงกลางตัวไลออนหายไปนะเจอปาดด้วยรีโซแนน ฝ่ายนั้นดีวายไงดีก็สโมกแตก แอสโซเปิดมาผมแอสโซเซเปิดไปย้ำต่อครับ เรียบร้อยครับผมดีวายโดนช็อตเน้นๆฟาดลงหลังก็เต็มที่กันไปครับ ลีเลือดสู้ไม่ไหวจริงๆครับเจอเวสเซลเผาฮะ ด้านบนนี้ครับผมไซเลนเปิดมาแต่ตามล่าหรือเปล่าวาร์ปกลับได้ไหม วาร์ปกลับไปได้ เกือบโดนตีอีก2ทีครับเรียบร้อยฮะ โดดไม้ครับผมช็อคเวฟหนึ่งผ่านกันไปฮะฟิงเกอร์เดนปิดมาผมทางฝั่งอาเบดเรียบร้อยครับไม่รอดฮะพี่กอฟอาเบดไปได้ผมโฮกันไว้ก่อนฮะทีม EG บาริไซฟาดแล้วครับผม แล้วเหยียบย้ำต่อฟิงเกอร์ฉีกเข้าไปผมฟลายตายฮะแอโร่ยัดมาต่ออีกหนึ่งทีสตาร์ซอมหยอดลงไว้วันนี้ครับด้านตัวของฝั่งเนี่ย PY ครับแล้วก็รีวาร์ปกลับไปแล้วส่วนนั้น PY ตายฮะ PYDY อาจจะจำสับสนเป็นมังกี้คิงกับไลออนนะไลออนกับ PYW จ่าย BKB ไปนะ แอสโซเซปปาด2โดนเซเลนย้ำอีกแล้วรอบแอสโซเซปปาดดีพาสมาฟิลไปกับเกือบตายครับผมออริ ผิดไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกสตันเปิดมาครับแอสโซเซเปิดไปอันติคลีมาเต็มข้อผมใส่หน้าโดนคิดโดนพิษครับผมโดนพิษปั๊มสู้ปั๊มสู้ก่อนปั๊มเข้าไป ปั๊มเข้าไปปั๊มเข้าไปพวกนายกำลังจะตายปั๊มขวดให้ต่อคริสรอดไปได้ฮะ ตอนนี้สถานการณ์เงินยังสูสีกันครับแม้ว่ารูปเกมของ EG จะได้เปรียบครับแต่ประมาทไม่ได้ครับ
Look at Dire's bottom tower, Jax.
เพราะเงินของมังกี้คิงกับทางด้านควีนครับเริ่มเยอะแล้วฮะ เป็นความพลิ้วของผมในตัวที่ mobility สูงครับมี blink แล้วก็
Dire's bottom.
มีนั่นโดดขึ้นต้นไม้ไปฮะ ตามจับรัวๆใน BKB ครับฟอนไปก่อนดิสแดนเปิดมา2 BKB เปิดไปใส่โคนครับผมเซตอัดกันไว้สกีว่ากระชากไปไกลที่สุดอีเทอร์ดึงมาแล้วก็ดิซิเลตแอโร่ยัดลงข้างตัวครับอีเลเว่นตายครับสโมกเดินเกมต่อครับทางฝั่งทีม EG สโมก4เขาเรียกว่า แชร์เฉลี่ยกับอันติและอุ่นนกสองมาดีครับผมสามใบครับแต่เปิดมาจะดีหรือเปล่า RP จับรวบไปเหมือนจะไม่โดนใครสกีเวอร์กระชากพื้นมาย้ำต่ออันติกรีสองครับจากนี้ดิสเบิลไปครับอีกหนึ่งทีเปิดด้านของวูคองครับผมมีใครอยู่ในวงเป็นสามไอ้วูคองครับระเบิดไปแล้วครับโพยโยครอบได้ดีฮะอีเทอร์คันกันไว้ดึงไปใส่ด้านของไลออนดีซิเลตหรือเปล่าตีใส่แล้วไหมโดนไซเลนเปิดมาจังหวะนี้ครับผมคูดาวอยู่ครับทางด้านของอูเซปเตอร์แล้วก็ตายไปครับอาเบดฮะ ดำดิ่งสู่นรกกันไป สไลด์ออกก่อนครับทางด้านของฝั่งฟลายครับผมแล้วตอนนี้อีเลเว่นเข้ามาหรือเปล่าช็อคเวฟดึงไปใส่ฟลาย เบสเซลเผาเลือดกันไว้ที่ด้านของอีเลเว่นครับผม อาสมาฟิลเปิดไปครับวอลเทคดึงย้ำกันไว้ฮะ ฝั่งด้านนี้ถอยด้านเปล่าดีวายครับผมละลายไปเรียบร้อยฮะ ลงมาอีกทีครับ ฝั่งนี้กรีนอัดเข้าไปแนวหลังย้ำต่ออีกครั้งบอกอาร์ดีซี่ยืนค้ำไว้แล้วครับอาร์ดีซี่มาบอยรีเฟสต่อยหนึ่งที BKB ได้อีกรอบผมดับเบิลสายฟ้าผมช็อตละลายไปก่อนฮะหลังนี้ถอยไปครับออรีแล้วก็อีเลเว่นซื้อเกิดมากับไลออนสต็อปเหยียบไปโพยโยไม่มีบายแบ็คครับ เอาละครับฟ้าถล่มแผ่นดินสลายเลยหรือเปล่าสายฟ้าฟาดเลเซอร์เอามาเป็น attack speed ครับ ดู damage ครับใครครับ RTC คนดีคนเดิมครับ 4,800 ฮะ buyback ไป2ครับไลออนแล้วก็ด้านโอของฝั่งเอนชาร์เทดขึ้นบ้านเลยฮะ ขึ้นบ้านเลยหรือเปล่า
Where are you going?
ดึงไว้ก่อนครับฟัดฟาดไปครับฟาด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 ฮะ มี Inner Peace อีก 45 ผมรัวไปไหนครับ attack speed เลเซอร์ตัวนี้ 0.43 สกีเวอร์กระชากไป2จังหวะนี้ครับผมโดนเฮกเปิดไป RTC ไม่เปิด BKB ครับเรียบร้อยผมโดนดิสเบิลโดนฮะตัดไปอย่างง่ายได้ดิสเพลย์ถึงตัวระบาดซาซอยไปควีนเพนตายไม่มี buyback ไลออนก็ได้ back ไปด้วยฮะเอาละฮะจังหวะนี้ ตัดกันไปตัดกันมาสนุกสนานครับผม เวียงขวานตัดไปครับผมถึงด้านโอไอถอยไปก่อนครับ เหมือนอยากจะเอา tier 3ผมแต่ก็ไม่ได้ครับ damage ไม่มีตีป้อมแล้ว อาร์เซนเซฟอีเทอร์ดึงกันไปครับ ทางด้านนี้ว่าไงผมเปิดมาวูคองมาครับ แล้วใส่ต่อที่อาร์ดีซี่ผมอาร์ดีซี่เรียบร้อยไปครับนี่จังหวะนี้เออร์สปิเตอร์จับรวบลิสแลนเปิดมาตัวระเบิดไปก่อนครับทีวายครับ ด้านนี้ยังไงเนี่ยอาเป็ดถอยไปก่อนครับ ดีวายได้หรือเปล่าครับไซโคนขึ้นตัดไว้จังหวะนี้ครับแอโร่ครับเราเข้าเต็มหลังกันอาร์พีรวบมาครับสไลด์ช่วยกันด้านอาเบดก่อนอาเบดสตันหรือเปล่าอาเบดซื้อเกิดเลยแล้วกันครับแล้วตอนนี้สามไอครับโดนโบกอาร์ดิซี่พยายามจะไล่ครับไล่ดูด damage ยาวๆขึ้นนะทะลุจะ200แล้วจะ200แล้วโพโยโย่ตายโพโย buyback ได้ครับแต่ด้านควีนครับผมยังไงดีกระโดดออกมาก่อนครับ ซื้อเกิดมาครับทางด้านสามไอสกีเวอร์กระชากไปใส่ด้านคลินคลินโดดออกไม่ได้คลินซื้อเกิดเลยครับต้อง fight ครับในชุดนี้เพื่อเอาโรชาน เดือดอยู่นะก็บอกไว้ก่อน buyback ไป4ครับ EG ครับ all in แบบจัดๆเลยฮะ ซึ่งไม่สามารถที่จะเสียใครได้แล้วณตอนนี้ครับ ยกเว้นทางด้านเอลเดอร์ไททันนะ โอ้ดอกบากานิมด้วยฮะของดีเลยครับ อาทัวผมได้อากานิมมาไอเดอะสตอร์มช็อตบ้านนะ ช็อตเอนเชียน แอโร่นำร่องไปไม่โดนใครครับ BKB เปิดมาครับช็อตยับเลยครับผมละลายครับ ดีวายละลายแน่นอนครับพี่ชายไพ่มารอเอาสะท้อนไปครับโมโยโย่หยุดนิ่งครับผมแล้ววูคองมาแบบว่ามาเจอเออร์สปิเตอร์สะดุดไฟครับอาริซี่บอกขอวงนอกแล้วกัน รีเฟชเชอร์ก็จ่ายไปครับผมแต่ทำไมได้สายฟ้ามาเดียวไม่แน่ใจครับผมและตอนนี้ไอตายครับผมไม่มี buyback วูคองพยายามสอนอยู่เฮกเปิดไปใส่หน้าอาเบดอาเบดโดนบอลเดไซและชีตปั๊มไม่ทันผมอาเบดตายครับผมดอกนี้อาพีรวบมาพื้นไม่โดนใครครับอีเลเว่น อีเทอร์จ่ายไปแล้วผมดิสเพลย์ครับ แวบๆดึงๆไว้ก่อน เหมือนโซนของนั่น VG ดีกว่านะเนี่ย นกส่องมาเปิดยาวๆบอกเจอมังกี้คิงเจออะไรเต็มไปหมดฮะ ดิสแนนตัดคลีไปอาเบดครับวิ่งเลนไม่สูงเหรอเอาลีสแนนเปิดไป2รอบเฮกเปิดมาแต่เอลเดอร์ไททันเอลเดอร์ไททันครับผม จะได้จ่ายตัวทนเปล่าวูคอมานข้อไปครับผมเออร์ซิปิเตอร์ไปก่อนตายครับเอลเดอร์ เรียบร้อยครับ BKB เปิดครับอาร์ดีซี่ดับเบิลสายฟ้ามาผมแต่เขายืนหยัดสู้ผมไปรอหยุดไว้ใส่มังกี้คิงวีรเพนกระโดดยับๆใส่อาร์ดีซี่อาร์ดีซี่ช็อตสู้ไม่ไหวครับอาร์ดีซี่จะว้าวกลับตายไปก่อนฮะ ไปจ่าย skill ครับผมใช้เคลียร์คีฟครับทางด้านอาเบด เขาโอบล้อมมาหมดครับดีซิเบลตออกไปครับอาเบดยาวๆมังกี้คิงตามหรือเปล่าเอ่ย บอลสายฟ้าลงแอสซอนเซเปิดมาต่อหนึ่งทีครับ ผู้ครองกันหรือเปล่าเอ่ยจังหวะนี้ครับกวาดไปใส่เล่นคลิกครับผมเรียบร้อยไปไปมารอหยุดดึงๆไปจังหวะหนึ่งทีโอโยโย่คนหัวย้ำต่อฝั่งนี้อาร์พีจะกระชากสกีเวอร์แต่ติด BKB ยิงอาร์ดีซี่ไม่เข้าผมอาร์ดีซี่ฟาดสายฟ้าสวนไปต้องกระโดดออกก่อนครับออรีฟาดใส่ด้านพีวายสตันหยุดวิ่งแล้วและนี่สต็อปหยุดไว้ใส่โบโยโรตันออกเคลื่อนไปอาร์ดีซี่โดนบี้โดนจี้เขาต่ออาร์ดีซี่ซื้อเกินได้โอในเพลย์นี้ซาซอมหย่อนลงไปดีซิเบลลงครับผมสตันติดไปครับผมเรียบร้อยไปโดนอีเวนด้วยโบโยโย่ตายเรียบร้อยหมดส่วนด้านนี้ออรีดับคิวไปย้ำต่อไซเลนเปิดไปที่3ไว้ สามไม้ลดตลอดเครื่องไว้ยังไงต่อดีวิ่งเข้าใส่ควีนหรือเปล่าควีนวิ่งเข้าไปพาสมาฟิลไล่วินเพนวิ่งกันยาวๆส่วนอาเบจะตามระหว่างแอสซอลเซปาดมาใส่ด้านตัวของฝั่งพีวายไลออนจะหนีพ้นหรือไม่ไลออนสตันไปก่อนตายเรียบร้อยอาเบดก็มาฆ่าทิ้งไปครับดีวายโดนดูดดาเมจแบบชาร์จเต็มข้อชาร์จเต็มเปี่ยมอีออนดินเด้งดูดมาแบบสุดปอดสุดปอดทะลุ200ทะลุ200ไปหรือเปล่าสไลด์ออกไปครับดีวายพยายามลากกระชากหนูไปอาเบดกัดฟันสู้ผมจัดการอีเลเว่นไปเรียบร้อยแต่ควีนเป็นลากอาเบดไปได้หรือเปล่าอันตีกี้ไปสตอมคาร์เตอร์หลบไปได้ผมอาเบดครับผมพุ่งออกต่อแอสซอนเซปาหรือเปล่าดิซิเพลนออกไปด้านข้างกระชากสามไม้มาจังหวะนี้ยังไงตอนสามไม้เรียบร้อยไปจนได้ครับผม ว้าว จะกระชากหรือเปล่าอีเลเว่น งัดมากระชากเอาอีกแล้วอาร์ดีซี่เสียจีหรือเปล่าโดนเฮกเปิดไปฟิงเกอร์ยาวต่อ จังหวะนี้ก็มีประเด็นอันติคลีนมาอีกทีใส่นั่นเอลเดอร์เทดันอาร์ดีซี่เกิดมาเปิดบีคบีไว้ครับผมแล้วรีเฟรชทุกอย่างรีเฟรชทุกอย่างเปิดบีแต่ฟิสิกอลดาเมจเข้าแรงแรงจะจัดแรงจะจัดเปิดชีวการก็ไม่ไหวครับผมเจอรัฐบีจีโถมครับผมในขณะเดียวกันทางด้านทีม EG ยังไม่แพ้กันอยู่อาร์ดีซี่ไปแลบ ไม่ได้แลบด้วยผมเป็นการกระชากกลับมา make play จะจัดครับผมอีเลเว่นแล้วจะจบใน fight ดีหรือเปล่าเอ่ย ต้องอาคานิมให้บินมาเตอร์เคลี้ยงขวานรัวๆฮะขวาน stack ขวาน stack เป็นปี ขวาน stack เป็นปี ขวาน stack เป็นปี เขาเอา mega creep ก่อนครับเน้น เน้นฮะ เน้นไว้ฮะ เน้นไว้ครับผม เน้นเข้าไปครับค่อยๆนวด นวดเข้าไปฮะ อีเทอร์ดึงขึงได้หรือเปล่าเยอะดีเด้งไหมฮะ ค่อยๆนวด แล้วก็ค่อยๆนวด มันแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นอีกนิด ไลออนจะมาเฮกไม่ได้และดีสตอมคาร์เตอร์หลบไปเยอะดีเด้งแล้วดีซิเบลสตัน2พันบรอนหยุดไว้เอาคนละตัวแบบนี้รีเฟเชอร์ไปต่อครับเจอครับอาร์พีกัดเข้าไปยังไงดีไพบรอนหยุดไว้ใส่โบโยโย่โบโยบอลเดใส่ฟาดลงไปครับ แล้วก็เออร์ซิปิเตอร์จับรวบมาตึงยังไหวสามารถบอกว่าแรงขึ้นอีกแรงขึ้นอีกอีเทอร์หนึ่งครับผมอาเบดคำสองคำสองคำสามคำไม่ไหวชีตไม่ได้กดแล้วก็ตายไปเรียบร้อยอาเบดไม่มีเกิดครับจีจีคอ จังหวะมีเอจินนรกเกินไปครับผมตำแหน่งนรกบ้างในท้ายเกมครับผมไปแหลมครับ อยู่ขอบของสมรภูมิครับและเป็น VG อาศัยโอกาสนี้ชกชิงไปและตีเสมอมา 1-1 ต่อในเกม 3นำพาสงครามมาหน้าบ้านตัวเองครับ ให้ตายเลย นี่ what the game.